เพื่อนๆกำลังสนุกอยู่กับเกมเดเ h e รมือปราบผีที่กำลังออกใหม่กันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันเอาละก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนเลยแล้วก็ต้องเลือกอาชีพแป้งเลือกอาชีพเป็นนักปราบผีโหอาชีพนักปราบผีเนี่ยเท่ไม่เบาเลยนะเนี่ยมีท่าวิชาตัวเบาแบบนี้โจมตีแบบนี้แป้เดี๋ยหลงรักอาชีพนี้สุดๆเลยค่ะเฮ้ย นักปราบผีเดี๋ยวแปงว่าน่าจะเป็นตัวเรื่องแรกๆของเพื่อนๆเลยนะปะถ้าอย่างงั้นเนเดี๋ยวเราไปทำธารกิจกันก่อนดีกว่าเป็นธารกิจหลักนะโอ้ oh my god กำจัดบอสทีดอบโบนัสเพียบเลยทุกคนโห oh. ผีน้อยของแปงเดี๋ยวสุดเท่มากๆแล้วก็มีสัตว์ขี่ฟรีด้วยนะว้าว wow. ดูนี่สินี่ก็เท่สุดๆไปเลยพลังการต่อสู้กลายเป็นหล้านในไม่กี่วินาทีปะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาบอสเจ๋งๆกันดีกว่าตามันเลยเฮ้ยตัวนี้ละกันบอสตัวเนี้ดูแกล่งใช่ย,ย่อยเลยนะ <c oughs> โหล้มบอสได้แบบชิวๆเลยอะทุกคนเก่งมากเลยนะเนี่ยสมกับเป็นนักปราบผีจริงๆแตงบอกแล้วไม่มีผิดดูสนุกกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะแตงบอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยค่ะ เดอะเฮอร์เรอร์มือปราบผีไปสัมผัสประสบการณ์ล่าผีแบบสมจริงและตื่นเต้นสุดๆกันได้แล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ